ของอร่อยไม่ตำไม่ได้แล้วจ๊อปูไส้ทะลักจัมโบ้ใหญ่มากเลยแม่ เนื้อปูแน่นๆก้อนใหญ่มากค่ะ ทางร้านใช้ปูสดๆเป็นๆที่แกะใหม่จากแพปูสุราษฎร์วันต่อวันเท่านั้นนะคะ ใส่กันแบบจุกๆ ไม่มีปูปลอมกันเลยค่ะ หลังจากออกมาจากถุงนำมาหั่นเป็นชิ้น แล้วใส่น้ำมันกันนะคะ พอน้ำมันร้อนลูกค้าสามารถนำจ้อปูก้อนโตๆลงไปทอดกันได้เลยค่ะ คุณลูกค้าอย่าลืมทอดไฟกลางนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องจะสีเข้มไปจ้า ทอดไปเรื่อยๆ เห็นว่าสีเหลืองกรอบแล้ว ลูกค้านำขึ้นมาตั้งพักได้เลยนะคะ น้องปูเราเสร็จแล้วจ้า น่าทานกันมากเลยใช่ไหมคะ บอกเลยระหว่างทอดหอมมากๆ หิวกันเลยทีเดียว ฉีกบทบาทความจ้อปูมากแม่ ฉีกกันให้เห็นเห็นกันเลยนะคะว่าเนื้อปูแน่นมาก แน่นขนาดไหนมาดูกันเลยจ้า เนื้อปูม้าเกรดอย่างดีพรีเมียม แกะวันต่อวันจากแพปูของเราเองค่ะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ราคาก็ถูกมากแม่ เพียงแพ็คละร้อยกว่าบาทเท่านั้น ส่วนลูกค้าท่านใดที่ต้องการราคาส่ง เริ่มต้น ยี่สิบ แพ็คขึ้นไปสามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ สดๆ ใหม่ๆ เหมือนมาทานกันในทะเลกันเลยจ้า บอกเลยร่อยๆ เข้มๆ ถูกใจคนไทยแน่นอนค่ะ กัดทุกคำมีปูทุกคำแน่นอนจ้า